กลับมาติดตามข่าวค่ำ เอ็น บี ที News กันต่อนะครับในช่วงนี้มาติดตามหลายๆประเด็นข่าวที่คุณผู้ชมติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทองนะออนไลน์ต่างๆนะครับแต่ว่ามาเริ่มกันที่กรณีนี้ก่อนนะครับตำรวจนะครับได้นำตัวนายสันติผู้ต้องหาหนีหมายจับนะครับซึ่งก่อเหตุบุกรุกบ้านประชาชนภายในซอยอินทามระนะครับตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานะครับมาสอบปากคำที่สน.บางซื่อนะครับโดยผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพว่าตัวเขาเนี่ยก่อเหตุจริงนะครับแล้วก็ต้องการ
ค่ะ อา ค่ะ เอาเงินไปทำอะไร
ซื้อยาเสพติด
อืม
มาเสพอีกนะครับจากการสอบสวนนะครับพบว่าก่อนก่อเหตุบุกรุกบ้านประชาชนเนี่ยตัวเขาเองได้ไปตระเวนลักทรัพย์มาแล้วในหลายๆที่ในหลายๆพื้นที่ ในเดือนกันยายนห้าจังหวัดนะครับโดยการหลบหนีนะครับจะใช้วิธีการโดยการอำพรางตัวเองวิธีการก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกครั้งที่มีการก่อเหตุเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตามตัวยากขึ้นนั่นเองนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับตอนที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายสันตินะครับอายุสามสิบแปดปีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุบุกรุกบ้านนะของคุณหมอภายในซอยอินทามระยี่สิบเก้าแยกหนึ่งแล้วหนีการจับกุมมาตั้งแต่วันศุกร์ที่สี่ตุลาคมเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สน.บางซื่อภายหลังจากตำรวจสามารถไปจับกุมตัวได้โน่นเลยนะครับนครราชสีมาเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
ทางพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะครับพร้อมกับบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีความชำนาญในการหลบหนีนะครับในการหลีกเลี่ยงเส้นทางหลังเกิดเหตุนะได้สืบสวนติดตามคนร้ายจากกล้องวงจรปิดนะครับและพบว่า หลังจากก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาได้หลบหนีนะครับวิธีการก็คือหลบหนีจากอินทามระนะครับข้ามถนนวิภาวดีรังสิตมานะมาแถวแถวฝั่งอาคารตลาดหลักทรัพย์แล้วเดินทางไปที่แฟลตห้วยขวางเพื่อที่จะเอาเงินไปฝากไว้กับเพื่อนนะครับซึ่งเงินที่ฝากไว้เนี่ยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
ค่ะ และอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกไปว่าเวลาเขาหลบหนีเนี่ยเขาจะอำพรางด้วยการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายทุกครั้งใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วสิ่งที่เขาให้การกับเจ้าหน้าที่ก็คือการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายของเขานะ เปลี่ยนชุดเป็นพนักงานส่งอาหาร
อ่ามันจะได้ดูเหมือนว่าเคลื่อนที่ไปมาได้ไม่ผิดสังเกต
เออแล้วทุกวันนี้ก็มีหลายค่ายมากใช่ไหมโหอันนี้วิธีการของเขานะคะ หลังจากที่เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ที่คุณสอกรดบอกว่าเอาเงินไปฝากไว้กับเพื่อนกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน วิธีการที่ไปแต่ละจุดเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนเป็นชุดพนักงานส่งอาหาร แล้วเขาก็ไปต่อนะคะ เดินทางต่อเนื่องไปที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง จากนั้นนั่งแท็กซี่ไปปทุมธานี
โอ้อืม
อยู่ที่นั่นจนถึงช่วงเย็น แล้วก็ไปต่อค่ะ นั่งแท็กนั่งแท็กซี่มาที่ห้องพักรายวันที่อำเภอวังน้อยพักอยู่อีกสองวันยังไม่หยุดนะคะ ไปต่อเหมารถแท็กซี่หลบหนีไปภาคอีสานค่ะ นายสันติบอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยตัดสินใจไปจังหวัดยโสธร แล้วจริงๆเนี่ยตั้งใจจะไปต่อที่อำนาจเจริญ ตั้งใจจะไปเจอหน้าลูกก่อน แล้วก็จะไปมอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญ แต่ว่าสุดท้ายไปถูกจับที่นครราชสีมาก่อนนะคะ เบื้องต้นสารภาพว่าก่อเหตุทั้งหมดจริง เอาเงินไปซื้อยาเสพติดค่ะ
จากการสอบถามซักถามนะวันนี้แล้ว สอบสวนเบื้องต้นแล้ว ให้การยอมรับว่านะครับได้ก่อเหตุดังกล่าวจริงนะครับ เนื่องจากว่าตนเองนะครับเสพยาเสพติด ติดยาเสพติด เพราะฉะนั้นต้องการเงินมาใช้ในการเสพยานะครับ ซึ่งสองสามีภรรยาก็คือตัวเขาเองกับภรรยาที่ก่อเหตุนะครับ ในคืนนั้นนะครับ ก็เพิ่งเสพยากันมา หลังจากนี้หลังจากการสอบสวนจะทำการตรวจร่างกายนะครับ ที่โรงพยาบาลตำรวจหาสารเสพติด และทำการสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ
อย่างที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้แจ้งนะครับว่าอีกหนึ่งกรณีที่เกิดคู่ขนานกันไปเลยนะครับก็คือกรณีของนางพจนีภรรยาของนายสันติที่ตอนนั้นเกิดอาการเครียดแล้ววิธีการก็คือเอาปืนมาจ่อหัวตัวเองเอาตัวเองเป็นตัวประกันนี่แหละนะครับหลายคนก็มองว่าที่นางพจนีทำเนี่ยเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะเปิดทางให้ตัวสามีนะก็คือนายสันติหลบหนีหรือเปล่านะครับเรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีนพสินบอกว่านางพจนีเนี่ยเกิดความเครียดจริงนะไม่ได้แกล้งเครียดและนายสันติก็ยืนยันนะครับว่าตัว
ค่ะ
ภรรยาเนี่ยหลบหนีด้วยตัวเองไม่ได้มีการช่วยเหลือจากภรรยาแต่อย่างใดส่วนอาวุธปืนนะครับทั้งสองกระบอกตรวจสอบแล้วเป็นปืนที่ถูกขโมยมาแล้วเตรียมที่จะฝากขังนายสันติที่ศาลในวันพุธที่จะถึงนี้ด้วยครับ
จากการสอบถามแล้วยืนยันว่าภรรยาเกิดจากความเครียดเพราะทะเลาะกันมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเขาเลยนะครับ เขาบอกว่าเขาก็เรียนรู้ส่งกองด้วยตัวเขาเองว่าจะหลบหลีกการจับกุมอย่างไรไม่ให้ถูกจับ และเนื่องจากว่าเขาติดยาเสพติด เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่ว่าต้องหาทรัพย์สินก็คือเกิดจากการลักทรัพย์ในพื้นที่ต่างๆขึ้นมานะครับ
เอามาดูประวัติการก่อเหตุของนายสันติกันสักหน่อยนะครับนายสันติเนี่ยมีประวัติก่อเหตุลักทรัพย์มาหลายคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด นะทั้งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม นครราชสีมา ขอนแก่น สระบุรี และกรุงเทพมหานครนะครับเหตุผลหลักๆอย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งเลยนะครับก็คือติดยานะครับมีหมายจับติดตัวอยู่
ค่ะ
สี่ หมายด้วยกันนะครับ สี่ หมายที่ว่าประกอบด้วยหมายจับของศาลจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอันนั้นหนีประกันศาลมาด้วยนะความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถานหมายจับของศาลอาญาสน.เตาปูนความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่นนะสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นผิดในฐานลักทรัพย์ในเคหสถานเช่นเดียวกันนะครับและหมายจับของศาลอาญาที่สน.บางซื่อความผิดในฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ต่อสู้ขัดขวางพนักงานเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ